สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับคุณครูเบลนะครับในชั่วโมงที่ 9 นะครับ ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องพืชผักสวนครัวนะครับ พืชผักสวนครัว พืชผักหมายถึงพืชที่สามารถนำส่วนใดส่วนหนึ่งของต้นมาประกอบอาหาร ทั้งผล ดอก ลำต้น ใบ ราก และหัว เป็นทั้งไม้ยืนต้น และ ไม่ล้มลุก ที่มีถิ่นกำเนิดมาจาก ประเทศและต่างประเทศ ผักสามารถปลูกได้ในทุกครัวเรือน แต่ผักที่มีการปลูกเพื่อนำมาจำหน่ายมัก มาจากแปลงปลูกขนาดใหญ่ ส่วนมากพบในพื้นที่ภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณใกล้แม่น้ำ หรือพื้นที่ที่ชลประทานเข้าถึง การส่งจำหน่ายผัก มักจะส่งจำหน่ายในพื้นที่ตัวเมืองของจังหวัด บางส่วนที่เป็นแปลงขนาดใหญ่ มักจะมีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับถึงที่ เพื่อส่งจำหน่ายไปยังตัวเมือง ในจังหวัดต่างๆ รวมถึงกรุงเทพมหานครและภาคใต้ ซึ่งมีพื้นที่ น้อยในการปลูกผัก ชนิดของผัก 1. ผักสวนครัว เป็นกลุ่มของพืชผัก ล้มลุกที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้น มักปลูกตามครัวเรือนหรือแปลงปลูกขนาดใหญ่เพื่อการค้า โดยมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีผลผลิตตามต้องการ มักพบการผลิต เมล็ดพันธุ์ออกจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ทั้งนี้ไม่รวมถึงพืชผักท้องถิ่นหรือผักป่า พืชผักสมุนไพรและเครื่องเทศ รวมถึงไม้ผลบางชนิดที่ปัจจุบันอาจพบการพัฒนาและการปลูกเพื่อการค้า เช่น ผักกาดขาว กะหล่ำปี กะหล่ำดอก ผักชี ผักบุ้ง ผักคะน้า พริก กระเพรา โหระพา แมงลัก กวางตุ้ง กระเทียม ผักหอม เป็นต้น 2. ผักสมุนไพรและเครื่องเทศ เป็นกลุ่มของพืชผักที่สามารถใช้ ทั้งในการประกอบอาหาร เพื่อให้อาหารมีสี รสชาติ กลิ่นตามต้องการ รวมถึงการเพิ่มสรรพคุณทางยาของอาหาร มักเป็นพืชที่ให้กลิ่นแรง มีรสเผ็ด ร้อน รวมถึง ส่วนมากจะมี ใช้ในส่วนของผล หัว และรากมาเป็นประโยชน์ และใช้พืชในท้องถิ่น เช่น ขิง พริกไทย ดีปลี กระชาย ข่า ตะไคร้ ขมิ้น และอีกมากมาย 3. ผักพื้นบ้านหรือผักป่า เป็นกลุ่มของพืชผักที่ขึ้นและเติบโตได้เองตามธรรมชาติหรือนำมาปลูกในครัวเรือน มีการเก็บผลผลิตตามฤดูกาล มักเป็นพืชผักประจำท้องถิ่นที่เป็นทั้งไม้ยืนต้นและพืชล้มลุก เช่น ผักหวานป่า หน่อไม้ สะเดา ขี้เหล็ก แคป่า แคบ้าน กระถิน ผักโหมเล็ก ผักโหมหนาม ตำลึง ผักแพรว ยอดเหลียง เป็นต้น พืชผักแบ่งตามส่วนที่นำมาใช้ประโยชน์ 1. ประเภทกินใบ เช่น คะน้า ผักชี กะหล่ำปลี ผักกวางตุ้ง เป็นต้น 2. ประเภทกินดอก เช่น กะหล่ำปลีดอก และดอกผักบางชนิด 3. ประเภทกินผักหรือฝัก เช่น พริก มะเขือ ฟัก แตงกวา ถั่วฝักยาว เป็นต้น 4. ประเภทกินหัวหรือราก เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม เป็นต้น
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ วิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ ก็จะพานักเรียนไปดูวิธีการปลูกผักสวนครัวค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ การเลือกพื้นที่ค่ะ พื้นที่ที่สามารถปลูกผักได้ดีนะคะ ควรเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บ่อน้ำขุด บ่อน้ำธรรมชาติ แม่น้ำ คลอง อ่างเก็บน้ำ คลองชลประทาน หรือแนวส่งน้ำค่ะ เนื่องจากพืชผักส่วนใหญ่นะคะ มีความต้องการน้ำสูง โดยเฉพาะหน้าแล้งที่อากาศแห้ง และอัตราการระเหยน้ำสูงกว่าฤดูอื่นๆ จึงจำเป็นต้องมีน้ำเพียงพอ เพื่อให้ผักสามารถเติบโตถึงฤดูการเก็บเกี่ยวได้ค่ะ ต่อไปนะคะ 2 การเตรียมแปลง แปลงปลูกผักนะคะ มักเตรียมด้วยการยกแปลงสูงประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะคะ หรือขุดร่องลึกเนื่องจากพืชผักส่วนมาก มีระบบรากที่ต้องชอนไชในดินที่ร่วนซุยหน้าดินลึกค่ะ ทำการไถพรวนแปลงทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เพื่อตากแดดและฆ่าเชื้อโรค หว่านปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกร่วมด้วยปุ๋ยเคมี พร้อมไถกลบแปลงนะคะ อัตราการใส่ปุ๋ยในแปลงเนี่ยควรให้มีปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกมากกว่าปุ๋ยเคมี เช่น อัตรา 10:1 นะคะ เนื่องจากการใส่ปุ๋ยเคมีมากไป จะทำให้ดินเป็นกรดและหน้าดินแน่นค่ะ 3. การเตรียมเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์ผักที่ใช้ควรมีลักษณะเป็นเมล็ดใหม่ อายุไม่ถึง 1 ปี เมล็ดพันธุ์ที่ใช้ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ตรงตามชนิดพืชที่ปลูกนะคะ และไม่มีเมล็ดพันธุ์อื่นปลอมปน ทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ รวมถึงคัดแยกเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ออก ด้วยวิธีการนำไปแช่ในน้ำ และนำเมล็ดที่ลอยน้ำออกค่ะ เมล็ดพันธุ์ส่วนมากนะคะ ก่อนปลูกจะทำการแช่น้ำเสียก่อน ซึ่งระยะเวลาในการแช่จะแตกต่างกันในแต่ละชนิดผักนะคะ หากเมล็ดพันธุ์ที่มีเปลือกหนาแข็ง อาจใช้เวลานะคะในการแช่นานถึง 2-3 วัน เมล็ดพันธุ์ผักส่วนมากนะคะ เป็นเมล็ดที่มีเปลือกค่อนข้างบาง ไม่หนาแข็งนะคะ ส่วนใหญ่ใช้เวลาแช่ประมาณ 12 ชั่วโมงถึง 1 วันเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ 4 การปลูก สามารถปลูกได้หลายวิธีตามความเหมาะสมของแต่ละชนิดพืชนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การหว่านเมล็ดเป็นวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็วและนิยมที่สุดนะคะ ซึ่งจะหว่านเมล็ดหลังการแช่น้ำแล้ว หรือหว่านเมล็ดแห้งได้ทันที ผักที่นิยมการหว่านเมล็ดมักเป็นผักที่มีลำต้นขนาดเล็ก ขนาดทรงพุ่มน้อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผักชี ผักบุ้ง ทั้งนี้นะคะ การหว่านเมล็ดอาจเป็นวิธีการเตรียมกล้าผักก่อนย้ายปลูกในแปลงที่เตรียมไว้ค่ะ วิธีต่อไปนะคะ การปลูกด้วยต้นกล้าค่ะ เป็นวิธีการปลูกด้วยต้นกล้าผักที่เตรียมได้จากแปลงเพาะกล้าด้วยวิธีการหว่านนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้มากที่สุดสำหรับการปลูกผัก โดยมักใช้กับพืชที่มีลำต้นใหญ่ ทรงพุ่มกว้าง เนื่องจากใช้วิธีการหว่านเมล็ดอาจไม่เหมาะสม เพราะไม่สามารถเว้นช่วงห่างของต้นให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตได้นะคะ การหว่านอาจทำให้ต้นเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะคะ หรืออาจต้องถอนต้นทิ้งบางส่วน ซึ่งทำให้สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์เสียเปล่าค่ะ การ ผักที่นิยมปลูกด้วยวิธีนี้นะคะ ได้แก่กะหล่ำปี ผักกาดขาว คะน้า เป็นต้นค่ะ อันนี้เป็นการฝังในแปลงปลูกนะคะ เป็นวิธีที่ใช้กับพืชบางชนิดที่มีการแยกหน่อนะคะ เพื่อขยายจำนวนต้นหรือกอนะคะ โดยฝังลงหลุมหรือแปลงปลูกได้ทันที ยกตัวอย่างเช่น กระเทียม ตะไคร้ ขิงค่ะ เป็นต้นค่ะ 5 นะคะ การดูแลรักษาค่ะ ในระยะแรกของการปลูกช่วง 1 อาทิตย์นะคะ ทั้งการปลูกด้วยการใช้เมล็ด การปลูกด้วยต้นกล้า และการปลูกด้วยวิธีการแยกหัวหรือหน่อนะคะ จำเป็นต้องมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอค่ะ อย่างน้อยวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นนะคะ จนต้นกล้าตั้งตัวได้ค่ะ การให้น้ำนะคะ จะยังให้วันละ 2 ครั้งตลอดจนถึงการเก็บเกี่ยวนะคะ แต่อาจให้น้ำในปริมาณที่น้อยลง หรือผักบางชนิดที่อาจเว้นช่วงห่างการให้น้ำเมื่อถึงระยะก่อนเก็บเกี่ยวค่ะ การใส่ปุ๋ยควรใส่ในระยะหลังปลูก 1-2 อาทิตย์นะคะ หรือระยะที่ต้นกล้าตั้งต้นได้แล้ว จนถึงระยะก่อนการเก็บเกี่ยวประมาณ 1 เดือน รวมถึงพืชบางชนิดที่สิ้นสุดการให้ปุ๋ยที่ระยะก่อนการติดดอกและผลค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 การเก็บผลผลิตนะคะ พืชผักมักมีระยะการเก็บเกี่ยวไม่เกิน 120 วัน ส่วนมากจะใช้เวลาประมาณ 40-60 วันนะคะ ขึ้นกับชนิดของผักค่ะ โดยผักกินใบจะมีระยะเวลาการเก็บเกี่ยวสั้นกว่าผักกินดอกและผลค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการปลูกนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากค่ะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ
ประโยชน์ของพืชสวนครัว พืชผักสวนครัวเป็นแหล่งรวบรวมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกลือแร่และวิตามินในการบริโภค ประโยชน์ของพืชผักสวนครัวมีดังนี้ 1. ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อผักมาประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน 2. ครอบครัวได้รับประทานผักที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนและปลอดภัยจากสารเคมี 3. ใช้พื้นที่ส่วนที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ และสุดท้าย 4. สามารถใช้ประดับตกแต่งบริเวณบ้าน เช่น จัดสวนผักสวนครัว การปลูกต้นแคเป็นรั้วที่กินได้ การนำผักสวนครัวที่ปลูกในกระถางมาแขวนหรือห้อยมาตกแต่งบริเวณรอบๆบ้าน ข้อดีของการปลูกผักไว้กินเองด้วยสาเหตุดังต่อไปนี้ 1. ได้ผักสดและดีต่อสุขภาพมากกว่า 2. มีส่วนช่วยในการดูแลโลก 3. ได้ทำกิจกรรมกับเด็กๆที่บ้าน 4. ไม่ต้องกังวลเรื่องยาฆ่าแมลง 5. ประหยัดเงินในกระเป๋า และ 6. ทำให้เรามีความสุข เป็นยังไงกันบ้างนะครับนักเรียนที่คุณครูได้สอนมาเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวนะครับ ในสุดท้ายนี้ คุณครูก็มีภาระงานให้นักเรียนนะครับ สรุปเนื้อหาที่คุณครูสอนวันนี้นะครับ เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวนะครับ ลงในสมุดอย่างละเอียดนะครับ ดูตัวอย่างงานได้เลยนะครับผมเขียนชื่อชั้นวันที่ให้เรียบร้อยนะครับผมครับ นักเรียนลองสังเกตดูที่บ้านนะครับว่าผู้ปกครองของนักเรียนเนี่ยปลูกพืชผักสวนครัวอะไรไว้บ้างนะครับผมแล้วก็อยู่ในประเภทของประเภทไหนนะครับ ที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ อยู่ในชนิดไหนนะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ คุณครูก็มีเรื่องไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันสัปดาห์ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ